การทำโมเดล สาม ดี เป็นกระบวนการที่มีหลายขั้นตอน เริ่มต้นตั้งแต่การวางแผน การสร้างรูปร่างเบื้องต้น จนถึงการตกแต่งรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้โมเดล สาม ดี เสร็จสมบูรณ์ ในการบรรยายนี้นะคะ อาจารย์จะแบ่งการทำโมเดลออกเป็น ห้า หัวข้อหลักประกอบด้วยนะคะ หนึ่ง การวางแผนและเตรียมข้อมูลนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ เอ่อ เราจะเริ่มทำโมเดล สาม ดี ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการวางแผน และรวบรวมข้อมูลที่อ้างถึงสำหรับการออกแบบโมเดล เช่น การเลือกแบบที่ต้องการ การหาอ้างอิงจากภาพหรือภาพถ่ายนะคะ หรือสร้างภาพสเก็ตแบบ ทู ดี เหมือนที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ วาดรูปแบบออกมา สอง สองมุมมองนะคะ ก็คือมุมหน้าแล้วก็มุมข้าง เพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถขึ้นรูปนะคะ ตัวละครแบบ สาม ดี ได้นะคะ นอกจากนี้แล้วสิ่งที่ต้องเน้นนะคะ คือความสำคัญในการอ้างอิงข้อมูลในมุมที่เราได้กล่าวไป ถ้าเราสามารถวาดมุมตัวละครได้เหมือนที่ที่บอกนะคะ เราก็จะสามารถขึ้นรูปการ์ตูนได้ง่าย อย่างตัวอย่างเนี่ย สังเกตไหมคะว่าอาจารย์ก็จะวางโครงให้เห็นว่ามัน เอส ดี การ์ตูนแบบ ทรี ดี อ่ะก็จะเป็นหลักการเดียวกับ ทู ดี นะคะ ก็คือเอ่อเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ก็คือหัวหนึ่งส่วนตัวหนึ่งส่วนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของตัว character การ์ตูนที่หัวใหญ่ อ่า เราก็จะขึ้นด้วย polygon สักตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ สร้าง character ทรี ดี แบบ เอส ดี การ์ตูนในบทต่อไปได้เลยค่ะ